สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะเพาะเมล็ดนี่ค่ะ ดอกไม้ใบไม้กินได้นะคะ แนสเตอร์ซัมนะคะ หรือว่าแนสเตอร์เตียมนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเพาะให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เมย์ก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ พรมน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็บิดๆพอให้เขาหมาดๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอามาห่อหุ้มเมล็ดของเรา แล้วก็ไว้ในถุงซิปล็อกค่ะ ผ่านไป 4 วันนะคะ ใช้เวลา 4 วันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะดูกันค่ะ นี่ค่ะ ก็เพาะไป 3 เม็ดนะคะ งอก 1 เม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา 1 เม็ดของเราเนี่ยไปหยอดลงในพีทมอสค่ะ ส่วน 2 เม็ดที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเพาะต่อนะคะ เราก็เตรียมพีทมอสนะคะ แบบนี้แล้วเราก็เอาเมล็ดที่มีรากแล้วเนี่ยมาวาง แล้วก็กลบเขาเบาๆนะคะ แล้วก็จะรดน้ำค่ะ ผ่านไปแค่คืนเดียวเองนะคะ ก็มีต้นแทงยอดออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผ่านไป 4 วันนะคะ หลังจากที่ลงในพีทมอสนะคะ ต้นก็ค่อยๆโตขึ้นอีกนิดละค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจะเห็นว่ามีใบแล้วนะคะ 2 ใบเล็กๆนะคะ ไว้คลิปต่อไปจะติดตามการเจริญเติบโตของเขามาให้ดูกันนะคะว่าดอกและใบจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ